สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คลิปนี้เป็นการบ้านในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคมนะคะ เรามาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลย มาเจอใบงานนี้เป็นใบงานแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ก่อนอื่นเลย ครูขอให้นักเรียนหยิบใบที่นักเรียนสรุปสูตรอะค่ะ ที่ครูให้ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมานะคะ จะเอามาใช้ควบคู่กับหน้านี้อ่ะของครูครูทำมาแล้วอ่ะเป็นอันนี้นะคะ สรุปสูตรทั้งหมดตรงนี้ที่ครูให้ไป ครูเขียนไว้ก่อนเลย คราวนี้มาดูวิธีแยกตัวประกอบพหุนามนะคะ ครูขอยกออกมาอธิบายให้นักเรียนดูก่อน สอง เอ็กซ์ กำลังห้า ตัวหนึ่ง แล้วก็ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง อีกตัวหนึ่งดูนะคะว่าสองตัวนี้หมายถึงอะไร สอง เอ็กซ์ ยกกำลังห้า นั่นหมายความว่า สอง คูณอยู่กับ x ห้า ตัว อ่า ครูขอเขียนเครื่องหมายคูณเป็นจุด ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ และตัวที่ห้า นี่คือความหมายของ สอง เอ็กซ์ กำลังห้า คือ สอง คูณอยู่กับ x ห้า ตัว ส่วน สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง หมายถึง สิบหก คูณอยู่กับ x สอง ตัว แบบนี้นะคะ คราวนี้การแยกตัวประกอบของพหุนามเนี่ย เราจะดึงตัวร่วมออกมาก่อน ดึงตัวร่วมหมายความว่ามีอะไรที่มันเหมือนกัน ดึงออกมา อ่ะ ทีนี้ลองค่อยๆทำนะคะ ตอนแรกครูบอกว่ามี x เหมือนกัน หนึ่ง ตัว แบบนี้นะคะ ครูก็ดึง x ออกมาก่อน หนึ่ง ตัว เมื่อดึง x ออกมาแล้ว จาก สอง เอ็กซ์ กำลังห้า หมายถึง x ห้า ตัวใช่ไหมคะ ดึงออกไป หนึ่ง ตัว ก็เหลือแค่ สี่ ตัว เพราะฉะนั้นข้างในจะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสี่ ลบ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง เราดึงออกมา หนึ่ง ตัวแล้วเนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราดึงออกมาแล้ว ก็เหลือ x แค่ตัวเดียวก็คือ สิบหก เอ็กซ์ แค่นี้ ถูกไหมคะ อันนี้คือบรรทัดแรกก่อน คราวนี้ลองดูที่เรากระจายมีอีกไหม มีอีกนี่ไง x สามารถดึงออกได้อีก มีทั้งสองตัวเหมือนกัน เห็นไหมคะ คราวนี้พอครูดึง x ออกมาจาก x ตัวเดียวตรงเนี้ยก็กลายเป็น x อันนี้ x ตัวแรกที่เราดึงออกมาใช่ไหมคะ ดึงออกมาอีกตัวหนึ่งก็จะมาคูณกันแบบนี้ จะเป็น x คูณ x หรือถ้าเขียนให้สวยงามก็คือ x กำลังสอง ถูกไหมคะ x สองตัว แบบนี้ ทีนี้มาดูข้างใน ขั้นที่สองนี้เราดึง x ตัวที่สองออกมา จาก สอง x กำลังสี่ ดึงออกมาอีกตัวหนึ่ง เหลือแค่จาก x สี่ตัวจะเหลือ x แค่สามตัวใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สอง x ยกกำลังสาม ลบกับ สิบหก x ดึงออกมาตัวหนึ่งก็เหลือแค่ สิบหก เฉยๆ แค่นี้ เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบกับตรงนี้ได้เลย นี่ไง x ตัวแรกดึงออกไปหาย x ตัวที่สองดึงออกไปหาย จะเหลือแค่ สิบหก เห็นไหมคะ ส่วนตัวข้างบนนี่ สอง ยังอยู่ แล้วก็เหลือ x อีกสามตัว หนึ่ง สอง สาม นี่ไงคะ x กำลังสอง x กำลังสาม เห็นไหมคะ เพราะตัวสีแดงที่ครูวงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ครูดึงออกไปแล้ว คราวนี้ครูถามว่าดึงออกได้อีกไหม คำตอบคือได้อีก อ้าว บางคนบอกว่า x หมดแล้วเราจะดึงตัวไหน ดึงที่ตัวเลขค่ะนักเรียน คราวนี้ดึงที่สองกับสิบหก ดึงยังไง อ่ะ คราวนี้ครูขอยกตัวนี้มานะคะ สอง x ยกกำลังสามเนี่ย หมายถึง สอง คูณ x สามตัว แบบนี้ถูกไหมคะ ส่วน สิบหก หมายถึง สอง คูณกันกี่ตัว สอง คูณ สอง ได้ สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด แปด คูณ สอง เป็น สิบหก สิบหก หมายถึง สอง คูณกัน สี่ ตัว นักเรียนเห็นไหมคะ นี่ไงตัวที่ซ้ำกัน ก็คือ สอง แสดงว่าสามารถดึง สอง ออกมาได้อีก พอดึงออกมาปุ๊บ ดึงจากตัวนี้มา แล้วก็ดึงจากตัวนี้มา ดึงมาปุ๊บก็จะมาคูณอยู่กับตัวข้างหน้า จาก x กำลังสองเฉยๆก็เป็น สอง x ยกกำลังสอง พอเราดึง สอง ออกมาใช่ไหมคะ คราวนี้พจน์แรก พจน์นี้ ดึง สอง ออกไปก็จะเหลือแค่ สาม x ยกกำลังสาม ลบกับ สิบหก ดึง สอง ออกไป นั่นหมายถึงเอา สอง ไปหาร สิบหก อะค่ะ หรือว่าดูจากตรงนี้ก็ได้ พอดึง สอง มีอยู่ สี่ ตัว ดึงออกไป หนึ่ง ตัว จะเหลือแค่ สาม ตัว สาม ตัวนี้คูณกันดู สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด แค่นี้เอง แล้วทีนี้นักเรียนก็ดูว่าในวงเล็บเนี่ย เราสามารถดึงต่อได้อีกไหม x กำลังสามกับ แปด ไม่มีอะไรที่ซ้ำกันแล้วนะคะ หรือดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างบนมี x สาม ตัว ข้างล่างมี สอง สาม ตัว มันไม่มีอะไรซ้ำกันแล้ว สามารถ แสดงว่าดึงออกมาไม่ได้แล้ว ก็ตอบแค่นี้เลย A N S หนึ่งข้อนะคะ คราวนี้จริงๆมันสามารถทำต่อได้อีก โดยการใส่สูตรเข้าไป ตรงนี้เป็น สอง x ยกกำลังสองเหมือนเดิม นี่ x กำลังสามลบจาก แปด ครูเปลี่ยนเป็น สอง ยกกำลังสามแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูซิว่าทำยังไงต่อ นักเรียนเห็นวงเล็บนี้ไหมคะ ตรงนี้ในวงเล็บตรงนี้ มองเป็นหน้ากำลังสามลบหลังยกกำลังสามใช้สูตรไหนเอ่ย ใช้สูตรนี้ ถูกไหมคะ มันไม่มีวงเล็บนะ อันนี้ อันนี้สูตรข้างหลังเนี่ย คือทั้งหมดยกกำลังสาม แต่นี่หน้ายกกำลังสามกับหลังยกกำลังสาม หน้าเรา หน้าของเราคือ x และหลังของเราคือสองอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูขอลบนิดนึงยังไม่ตอบ ครูขอขีดคั่นไว้นิดนึงนะคะ ใช้สูตร หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามได้หน้าลบหลังก่อน อ่ะ ครูขออนุญาตต่อข้างหลังตรงนี้นะคะ สอง x กำลังสองนี้ยังอยู่เหมือนเดิม คราวนี้มา หน้าลบหลังก็คือ x ลบสอง แล้วก็ต่อด้วย หน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกหน้าคูณหลัง x คูณสองหรือว่า สอง x เหมือนกัน แล้วก็บวกหลังกำลังสอง สองยกกำลังสองครูขอเขียนเป็นสี่เลย จะได้แบบนี้เป็นคำตอบอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนข้างล่างดีกว่าให้สวยงาม จะได้เป็น สอง x กำลังสอง ตัวนี้ที่เราดึงออกมา ข้างในเราใช้สูตร โอเค หนึ่งข้อ นะคะ คราวนี้ลองมาดูต่อข้อที่สอง ค่อยๆทำ ข้อที่สอง r ยกกำลังหก ก็คือ r คูณกันหกตัว ส่วน หกสิบสี่ เนี่ย ครูขอเปลี่ยนเป็น สี่ ยกกำลังสาม ส่วน r ยกกำลังหก ครูจะเปลี่ยนให้เป็นกำลังสามให้ได้ โดยการเป็น r ยกกำลังสองก่อน แล้วทั้งหมดยกกำลังสาม เลขยกกำลังซ้อนกัน แสดงว่าจับมาคูณกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ สามคูณสอง จะกลับไปเป็นหก ตัวนี้เหมือนเดิม อ่ะ ครูเปลี่ยนเป็น r ยกกำลังสอง แสดงว่าหน้าครูตอนนี้คือ r ยกกำลังสอง ไม่ใช่ r แค่ตัวเดียวนะคะ หลังครูจาก หกสิบสี่ ครูเปลี่ยนเป็น สี่ ยกกำลังสาม หมายถึง สี่ คูณกันสามตัวน่ะ จะได้ หกสิบสี่ นะคะ คราวนี้พอมาอยู่แบบนี้มันจะอยู่ในรูปของหน้ากำลังสามบวกหลังยกกำลังสามเหมือนกับสูตรไหนของนักเรียนคะ คราวนี้ เหมือนกับสูตรอันนี้ใช่ไหม หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังกำลังสามแต่หน้าของเราอะคือ r ยกกำลังสองไม่ใช่ r ตัวเดียว หลังของเราอะคือสี่ใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนก็เข้าสูตรเลย ผลบวกกำลังสามคือหน้าบวกหลัง ก็เอาหน้าบวกหลังก่อน ใส่วงเล็บไว้ ต่อด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองคูณกับหน้ากำลังสองแต่หน้าเราคือแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ยกกำลังสองซ้อนไปอีกทีนึง ลบหน้าคูณหลัง ก็คือ r กำลังสองคูณกับ สี่ เขียนให้สวยก็เป็น สี่ r กำลังสอง อย่างนี้นะคะ แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือบวก สี่ กำลังสอง อ่ะ ครูเขียนให้ดูก่อน แบบนี้ คราวนี้จัดรูปให้สวยนิดนึง วงเล็บหน้า r กำลังสองบวกสี่เหมือนเดิม ส่วนวงเล็บหลัง เลขชี้กำลังซ้อนกัน ให้จับมาคูณกันจะได้เป็น r ยกกำลังสี่ลบ สี่ r ยกกำลังสองบวกด้วย สี่ ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ ห้ามใครตอบแปดนะคะ สี่ ยกกำลังสองคือ สี่ คูณ สี่ มันต้องเป็น สิบหก แบบนี้ เรียบร้อยอีกหนึ่งข้อนะคะ คราวนี้มาดูข้อ อ่า เดี๋ยวครูจะเฉลยข้อคู่ให้นักเรียนให้นักเรียนลองทำข้อเลขคี่เองดีกว่า มาต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ นักเรียนดู ข้อนี้มีตัวร่วมแน่นอนอย่างน้อยก็คือ x ใช่ไหมคะ ตัวแรกมี x สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนตัวพจน์หลังเนี่ยค่ะ มี x แค่ตัวเดียว อย่างน้อย x ซ้ำกันแล้วหนึ่งตัว อ่ะ คราวนี้มีอะไรอีกที่ซ้ำกัน อ่ะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราดึง x ออกมาก่อน ดึง x ออกมาหนึ่งตัวก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ x กำลังสี่ ก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย x ยกกำลังสาม พอเราดึงออกไปตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ลบด้วย แปด x ดึง x ออกมาตัวหนึ่งก็จะเหลือแค่ แปด คราวนี้ครูต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของกำลังสามทั้งหมดให้ได้ ข้างหน้า x ที่เราดึงออกมาไม่เป็นไร ยี่ ร้อยยี่สิบห้า มันก็คือ ห้า คูณกัน สาม ตัวถูกไหมคะ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสดงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่คือห้าคูณกันสามตัว บวก อ่ะครูเขียนอย่างนี้ก่อน กับ x กำลังสาม ลบแปด คืออะไรคูณกันสามตัวได้แปด ก็สองใช่ไหมคะ สองคูณกันสามตัวได้แปด สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด ครูก็เลยเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสองยกกำลังสาม ทำไมครูต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังสาม เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เราใช้สูตรกำลังสามอยู่ ใช่ไหมคะ คราวนี้ครูขอจัดรูปนิดนึง ข้างหน้าครูขอเขียนรวมกันเลยเป็น ห้าเอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสาม ลบกับสองยกกำลังสาม นี่ ครูเขียนแบบนี้เพื่อที่จะให้ ห้าเอ็กซ์ ของเราอ่ะคือหน้า หลังของเราอ่ะคือสองอย่างเดียว แสดงว่าอันนี้ก็เข้าสูตรอะไรคะ สูตรผลต่างกำลังสาม ก็เท่ากับ x ผลต่างกำลังสาม ก็เป็นหน้าลบหลังก่อน หน้าเราคือ ห้าเอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ลบหลังคือสอง คูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้ากำลังสอง เราต้อง ห้าเอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ เพราะหน้าของเรามันคือ ห้าเอ็กซ์ ไม่ใช่ห้าอย่างเดียวนะคะ บวกกับหน้าคูณหลัง หน้าคือ ห้าเอ็กซ์ หลังคือสอง เอาสองมาคูณห้าเลยเป็น สิบเอ็กซ์ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง บวกสองกำลังสอง ครูตอบสี่เลยนะคะ เรียบร้อยอีกหนึ่งข้อ เอ เอ็น เอส อ้าว คราวนี้มาดูข้อที่หก ข้อที่หกง่ายมากเลยค่ะ มีแค่ x อย่างเดียวไม่มีตัวเลข พจน์แรกมี x สี่ตัว พจน์หลังมี x หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นครูขอดึง x ออกมาก่อน ดึง x ออกมาหนึ่งตัว พจน์แรกจะเหลือ x แค่สามตัว ส่วนพจน์หลังดึงออกไปจะเป็นหนึ่ง หมายความว่ายังไง การดึงออกเปรียบเสมือนการหาร มี x หารด้วย x ผลลัพธ์คือหนึ่งใช่ไหมคะ ไม่ใช่ศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเหลือหนึ่งนะคะ อ่ะ คราวนี้ทำยังไงต่อ ทำให้เป็นสูตรกำลังสามได้ไหม ได้ ดูว่าครูทำยังไง บวกหนึ่งกำลังสามเลย อ้าว ครูเติมกำลังสามมาที่เลขหนึ่งได้ยังไง ครูถามว่าระหว่างครูเติมกับครูไม่เติมเนี่ย ความหมายมันเหมือนกันไหม หนึ่งยกกำลังสามคือหนึ่งคูณกันสามตัว หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งไปคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งอยู่ดี เห็นไหมคะ ความหมายยังเหมือนเดิม เพราะว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้ว ครู ครูเลยสามารถเติมกำลังสามเข้าไปได้เลย เมื่อครูเติมแล้วก็จะมาเข้าสูตรนี้อีกผลบวกกำลังสามใช่ไหมคะ หน้าของเราคือ x หลังของเราคือหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ x ตัวนี้เราดึงออกมาแล้วไม่เกี่ยวนะคะ เราจะมาเข้าสู่ตรงนี้ได้หน้าบวกหลังก่อนก็เป็น x บวกหนึ่งกับอีกวงเล็บหนึ่งคือหน้ากำลังสอง แล้วก็ลบหน้าคูณหลัง หน้าคือ x หลังคือหนึ่ง x คูณหนึ่งก็ได้ x อยู่ดี แล้วก็บวกหลังกำลังสอง บวกหนึ่งกำลังสอง ก็คือหนึ่งอยู่ดีถูกไหมคะ หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งคูณหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นแหละ เรียบร้อยอีกหนึ่งข้อโอเค ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปดคราวนี้ทำยังไง พจน์หน้ามีแค่หนึ่ง ส่วนพจน์หลังมีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวแปร ตัวแปรหน้าที่นี้คือ y นะคะ ไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดแยกไม่ได้ก็ไม่ต้องแยกเข้าสูตรได้เลย หนึ่ง ทำยังไงให้เป็นกำลังสาม ก็ใส่กำลังสามเข้าไปเลย ความหมายเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ หกสิบสี่ อ่ะ ครูเขียนอย่างนี้ก่อน คือหกสิบสี่คูณอยู่กับ y กำลังสาม y เนี่ยมันเป็นกำลังสามแล้ว ไม่มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่หกสิบสี่เนี่ย ทำยังไงให้เป็นกำลังสาม อะไรคูณกันสามตัวได้หกสิบสี่ เมื่อกี้ครูเคยบอกไปแล้วข้อไหน นี่ไงคะ สี่ใช่ไหม สี่คูณกันสามตัวได้หกสิบสี่ ลองคูณดูไม่เชื่อ สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบหกไปคูณสี่อีกทีนึงจะได้หกสิบสี่นะคะ อ่ะ คราวนี้ครูก็เลยต้องเปลี่ยนพจน์หน้าของเราเป็นหนึ่งยกกำลังสามบวกพจน์หลังของเราหกสิบสี่ครูเปลี่ยนเป็นสี่ยกกำลังสามคูณด้วย y ยกกำลังสามคราวนี้พจน์หลังของครูยกกำลังสามทั้งคู่ครูสามารถยุบได้เป็น สี่ y ทั้งหมดยกกำลังสามเห็นไหมคะ คราวนี้ก็เข้าสูตรผลบวกกำลังสามเหมือนเดิม จะได้เป็นหน้าบวกหลังก็หนึ่งบวก สี่ วาย เห็นไหมคะ หลังของเราคือ สี่ วาย นะคะ คือทั้งก้อนนี้เลย คูณด้วยกับหน้ากำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่งเหมือนเดิม ลบหน้าคูณหลัง หนึ่งคูณ สี่ วาย ก็ได้ สี่ วาย แล้วก็บวกหลังยกกำลังสอง หลังของเราคือ สี่ วาย ต้องใส่วงเล็บให้นิดนึง ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ค่อยวงเล็บใหญ่ปิดอีกทีหนึ่ง แค่นี้เอง คราวนี้ครูขออนุญาตแก้โจทย์นิดนึงนะคะนักเรียน ข้อเก้าตรงเนี้ยที่ครูเขียนเป็นกำลัง z กำลังสองอะค่ะ จริงๆแล้วต้องเป็น z กำลังสามนะคะ แล้วก็ข้อสิบที่ครูเขียนไว้ว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จริงๆไม่ใช่ จริงๆคือ สองร้อยสิบหก คูณกับ f ยกกำลังสามนะคะ อ่ะ พอมาข้อสิบปุ๊บ อย่างนี้ จะสังเกตเห็นว่าตัวแปรเป็นคนละตัวกันแล้ว พจน์หน้าคือ k พจน์หลังคือ f แสดงว่าดึงตัวร่วมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคนละตัวกัน มันไม่เหมือนกัน ไม่ ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเข้าสูตรกำลังสามได้เหมือนกัน คือ k ยกกำลังสามลบสองร้อยสิบหก ตรงนี้แหละ เราต้องทำให้เป็นกำลังสามก่อน f เราอ่ะมันเป็นกำลังสามอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา แต่สองร้อยสิบหก อะไรคูณกัน สามตัวได้สองร้อยสิบหก ครูใบ้ให้ ก็คือหก ใช่ไหมคะ หกกำลังสามกับ f กำลังสาม ครูขอลัดเลยเป็น หก f ทั้งหมดยกกำลังสามเลยนะคะ คราวนี้ก็เข้าสูตรผลต่างกำลังสาม หน้าลบหลัง k ลบ หก f คูณกับหน้ากำลังสอง k ยกกำลังสอง แล้วก็บวก บวกใช่ไหมคะ ลองกลับไปดูสูตรซิ อ่า ลบตรงนี้ ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องบวก ลบ อ๋อ ลบกับหน้าคูณหลังได้เป็น หก เค เอฟ ความหมายเหมือนกัน ครูแค่สลับที่การคูณ แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลังสองก็คือ หก เอฟ ทั้งหมดยกกำลังสอง แบบนี้นะคะ อ๋อ ขอแก้นิดนึงนะคะนักเรียนครูดูสูตรผิดตรงนี้ต้องเป็นลบนี่ไง สูตรผลบวก สูตรผลบวกครูไปดูตรงนี้เมื่อกี้ก็เลยสับสนนิดนึง สูตรผลบวกตรงนี้นะคะ ข้างหน้าบวกตรงนี้เป็นลบ อ่ะ ข้างหน้าเป็นบวกตรงนี้เป็นลบถูกแล้ว ข้างหน้าเป็นบวกตรงนี้เป็นลบถูกแล้ว ตรงนี้ถ้าข้างหน้าเป็นลบตรงนี้ต้องเป็นบวก นี่ไง นี่ข้างหน้าเป็นลบ นี่ต้องเป็นบวก โอเค เรียบร้อยสำหรับข้อที่สิบนะคะ คราวนี้มาดูข้อสิบสอง ข้อสุดท้าย พจน์แรกมีแค่ตัวแปร พจน์หลังมีแค่ตัวเลข เราต้องเปลี่ยนเป็นกำลังสาม กำลังหกอยู่ เปลี่ยนเป็น x ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม ใช่ไหมคะ เพราะครูบอกว่า อ่า เลขยกกำลังอะ ถ้าอยู่ติดกันเอามาคูณกัน สามคูณสองจะกลายเป็นหก ครูเปลี่ยนให้เป็น x กำลังสอง เพราะว่าจะได้มีสูตรกำลังสามตรงนี้ ใช่ไหมคะ แสดงว่าหน้าของครูเนี่ย คือทั้งก้อนนี้ คือ x ยกกำลังสอง บวกด้วย สามร้อยสี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบสาม อะไรคูณกัน ได้ สามร้อยสี่สิบสาม อ่ะ ลองทำวิธีทำนี้ดูเผื่อบางคนอยากจะรู้วิธีทำ สามร้อยสี่สิบสาม แยกแผนภาพต้นไม้นะคะ อะไรสามารถหาร สามร้อยสี่สิบสาม ได้ลองเจ็ดดู เจ็ดหารได้ไหมเจ็ดอะไรได้สามไม่มีใส่ศูนย์ ดึงสามลงมา ดึงสี่ลงมา เจ็ดอะไรสามสิบสี่ เอาใกล้เคียง เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ลบกันเหลือ ยี่สิบแปด เหลือหกสิบสาม เจ็ดอะไรได้หกสิบสาม เจ็ด เก้า หกสิบสาม ลบกันเหลือ ศูนย์ แสดงว่าตรงนี้คือ เจ็ด คูณกับ สี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ ครูก็เขียนเลย เจ็ด คูณ สี่สิบเก้า เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แสดงว่ากิ่งนี้ตาย ส่วน สี่สิบเก้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะที่แยกต่อได้ อะไรคูณกันได้ สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ตาย แสดงว่า สามร้อยสี่สิบสาม คือ เจ็ด คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด นั่นก็คือ เจ็ด ยกกำลังสาม นั่นเอง อืม เราได้ผลบวกกำลังสามเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ คราวนี้ก็เข้าสูตรเลยกำลังสาม คือผลบวกก็คือหน้าบวก หน้าคือ x กำลังสอง ใช่ไหมคะ บวกหลังคูณกับหน้ากำลังสอง x กำลังสองนี่คือหน้า แล้วก็ต้องใส่กำลังสองย้ำไปอีกทีหนึ่งนะคะ ลบ ลบกับหน้าคูณหลัง หน้าคือ x กำลังสอง หลังคือ เจ็ด ก็ได้เป็น เจ็ด x ยกกำลังสอง แล้วก็บวกหลังยกกำลังสอง แบบนี้ คราวนี้เราจัดรูปนิดนึงนะคะ ข้างหน้า x ยกกำลังสองบวกเจ็ดเหมือนเดิม อันนี้ x ยกกำลังสองซ้อนกำลังสองอีกทีหนึ่ง เป็น x ยกกำลังสี่ลบด้วย เจ็ด x ยกกำลังสองบวก เจ็ด ยกกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เรียบร้อยนะคะ อืม เหลืออีก ห้าข้อให้นักเรียนลองทำดู สำหรับสัปดาห์นี้มีใบงานแค่ใบเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ